นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับอย่างจะมีระยะการตั้งท้องประมาณ9เดือน10 เดือนประมาณนี้ไม่เกินนะครับไม่เกินประมาณนี้ใกล้ๆเคียงเขานะครับไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วไม่สามารถที่จะทำได้ในครั้งเดียวเขาจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะมีการนัดหมายไว้ก่อนว่าวันพรุ่งนี้เขาจะไปทำหมู่นี้หมู่นี้
ค่ะ ค่ะ
เด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ 70
ครับ ขอกราบนิมนต์พระครูสันตจิตกรเจ้าหน้าครับ
กราบนมัสการ
ท่าน นายวิเชียร วุฒิวิญญูผู้ว่าราชการจังหวัด
พี่ๆที่ผู้มีจิตศรัทธานะคะจะได้ชื่นใจว่าเรามอบให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วเราไม่ได้มอบแล้วนะคะเราก็ยินดีที่จะคอยบริการท่านสามารถที่จะมาตรวจสอบได้โคกระบือของเรานะคะหมายเลข
ได้ปรับปรุงปรุงแต่งมาดีที่สุดแล้วมีโปรตีนนะครับที่อายุ 45 วันเนี่ยประมาณ 14% เท่ากับอาหารกระสอบเพราะฉะนั้น
ครับเรียน ท่าน ปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี คณะกรรมการ ที่ ดำเนินการเรื่องโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ
วีรยุทธ์พุทธิศิลป์ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าค่ะ ท่านที่4นะคะในนามของศูนย์การทหารม้าค่ะ ดร.ชรัตน์ บุญศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ สนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะโดยไถ่ชีวิตของจะลงไปดูแลคุณต้องอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยนะคะดูแลทำความสะอาดโคกระบือของท่านให้ดีด้วยนะคะหากโคกระบือของเรานะคะ
ครับ
น้องมองตรงนี้หน่อยน้อง
นายสมภพคำภักดี ขอให้สัตย์ปฏิญาณ
ต่อ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัว
พวงมาลั
1,559 นะคะ
ยเข้ามาที่อยู่ที่คอกสัตว์เลยนะครับเอามาอยู่ที่คอกสัตว์ทั้งหมดเลยพวงมาลัยนะครับ บันทึก
ค่ะขณะนี้นะคะท่านสระบุรีและทุกภาคส่วนเลยต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านร่วมมี เป็นอย่างสูงเลยนะคะในส่วนของท่านใดที่บอกว่าปีนี้พลาดการไถ่ชีวิตโคกระบือไม่เป็นไร